นี่ครับพี่ๆผลงานวันนี้นะครับ เจอกันในไลฟ์นี่ไม่ได้ไลฟ์หลายวันวันนี้จัดมาให้แล้วครับ มาใหม่ทุกชิ้นเลยเด็ดๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นของเก็บผมนะครับ เอามาลุยว่าจะลุยให้คืนนี้ ดังนั้นคืนนี้ห้ามพลาดนะเป็นหูขีดท่านปุ่มนิยมที่สุดในบรรดาพระสันนั่งหลวงพ่อกวยครับ นิยมที่สุดแล้วพี่ๆขึ้นคอได้ปะล่ะ อ่ะแล้วก็ไล่ให้ดูแล้วกันพี่ๆใครใจร้อนทักข้อความเอาอ่ะวันนี้มีรูปปุถิมด้วยนะทันท่านนะครับ นี่ตะกรุดนารายแปลงรูปอาจารย์นองครับ วัดสายขาว นี่เนื้อเงอนะครับ เนื้อเงอนี่ดู นี่ครับ ตัวจริงอยู่ตรงนี้ สวยจัดอะ นารายแปลงรูปนะครับผมบอกเลยคนต้องการเยอะนะคนหาเยอะอันนี้เนื้อเงอด้วยนะ มาไวไปไวครับแบบนี้บอกเลยว่าผมลงไปนี่ น่าจะมาอยู่ถึงไหล <laughs> ทันอาจารย์นองครับ และเป็นเนื้อเงอด้วยพี่ๆอ่ะใครสนใจก็ทักมาอันนี้เอาไม่แรงนะครับ ก็หลักพันต้นๆแล้วก็มีนี่25 ศตวรรษนอนกล้องนะครับ อันนี้เอาไม่ถึงพันเอาไม่ถึงพันใครใจร้อนทักมาเลยพี่ นอนกล้องเอาไม่ถึงพัน เบามากพระ สวยนะครับ ลองดูดิ สภาพสวยหน้าตามีรัศมีชัดนะครับ แล้วก็ กล้องเดิมห่วงเฮิงเดิมด้วยนะครับ นี่25 ศตวรรษนะครับ ปี 2500 ควรมีทุกบ้านสักหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีเหรียญ หลวงปู่เผือกวัดสาลิโข2เหรียญนะครับ ปี22สวยอันนี้พาบ้านเลย ได้บ้านมานะครับเขาเก็บอย่างละเหรียญนะครับ เล็กหนึ่งใหญ่หนึ่ง สวยนะครับ เอาไม่แรงครับเอาหลักร้อย ไม่กี่ร้อยหรอก แล้วก็นี่ทีเด็ดทีเด็ด โอ้โห นี่ สีพึ่งเขียวหลวงพ่อทาบกระบอกขึ้นพึ่งครับเลี่ยมเก่าอยู่ในกรอบเลี่ยมเก่าและ พิเศษมีเกษาข้างในด้วยครับ นี่ข้างในมีเกษาด้วยนะจะบอกให้เดี๋ยวไว้ส่องให้ดูในไลฟ์นะครับ นี่เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันว่า สีพึ่งเขียวเนี่ยนิยมอยู่แล้วนะครับอุ้มบอกเลย แล้วได้เป็นมีเกษาข้างในต่างหาก กรอบเก่าหน่อยเราก็เอาไปเลี่ยมทับเอาได้เอาไปเลี่ยมทับเอาได้ หรือจะไปแกะเทเลี่ยมใหม่ก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้ผมให้เห็นความเก่าความคลาสสิกความแท้ดูง่ายอะความแท้ดูง่ายนะครับ แล้วก็มีเกษาด้วยแล้วก็นี่ตะกรุดสามกษัตริย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับดอกสวยงามมากๆผมบอกเลยตะกรุดเนี่ย ถ้าได้เท่ากันอย่างเงี้ยถือว่าสวยนะไม่เท่าก็ได้แต่คือมันมองดูสวยอะแบบนี้นะครับ คือเขาเรียก ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ มีจานทุกดอกนะอันนี้สวยงามดูง่ายเลยนะครับ นี่ทอแดงทอระฆังแล้วก็ เนื้อเงอ นี่ อ่ะสวยงามมากๆพี่แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆน่าสะสมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ก็ตัวจริงๆนี่ก็น้อยนะครับ น้อยลงทุกวันนะครับ พี่ ไม่แรงนะ อันนี้ก็ไม่หลักพันต้นๆครับ เอาไม่ถึง 5,000นะไม่ถึงนี่ใครใจร้อนทักมาเหอะมันเบากว่าที่คิดอะนะผมเน้นแบ่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ก็หรืออยากประมงในไลน์ก็ได้ นี่ อันนี้ที่เด็ดครับ อันนี้ต้องเจอในไลน์เท่านั้น อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นขุนแผนนะครับ บล็อกเดียวกับในพิมพ์เดียว ต้องบอกว่าพิมพ์เดียวกับพิมพ์ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดครับ คือในพิพิธภัณฑ์วัดเนี่ยหลวงพ่อกวยนะครับ จะมีอยู่พิมพ์เดียวที่เป็นขุนแผนนะครับ ที่วางอยู่ในตู้อ่ะ มีอยู่พิมพ์เดียว เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู นี่ก็คือพิมพ์นี้ ถ้าเกตหูนี้หูจะเป็นแท่งเดียวนี่ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ นิ้วตรงนี้จะชัดๆหน่อย เห็นไหม นิ้วมือข้างนี้จะชัดหน่อย นี่ อันนี้เป็นสภาพใช้ ในตู้มันสภาพแบบไม่ใช้เลยนะครับ อันนี้คือสภาพใช้ ก็เขาเรียกแท้ดูง่ายนะครับ ตัวจริงหายากมาก บอกเลย นานๆจะโผล่มาสักองค์นะครับ แบบนี้นะครับ ขี่หงส์พายตัวจริงๆแบบนี้ แล้วพิมพ์เดียวในพิพิธภัณฑ์วัดก็คือมันชัดเจนนะ มันชัดเจนนะ นี่ แล้วด้วยเนื้อ ด้วยเนื้อ ด้วยธรรมชาติของเนื้อดินองค์นี้นะครับ แท้ดูง่ายถึงยุคเลย พวกนี้จะเป็นดินเจ็ดป่าช้านะครับ ยุคต้นนะ ยุคต้นหลวงพ่อกวยเลย หายาก น่าใช้สุด ทีเด็ด ทีเด็ด นี่ มือแรงเป็นหมื่นนะพี่ๆ หมื่นเผลอๆเช่าไม่ได้ด้วยนะ แต่ผมเจอกันในไลฟ์แล้วกัน อยากได้เท่าไหร่มาใส่เอา นี่ มา แล้วก็มีอันนี้ นี่ รูปหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 02 เขาเรียกรูปหลวงปู่ทวดหลังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ ปี 02 อันนี้มีลงหนังสือนะครับ มีลงหนังสือชัดเจนเลย หนังสือรวบรวมวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทิมเป็นที่ทันหลวงปู่ทิม อันนี้ทันหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกเลย นี่ ภาพจะคมชัดมากๆ นี่ ดูง่าย อันนี้ครับ รับประกันแท้ให้ด้วยนะครับ ก็คืนนี้มาเจอกัน อันนี้ก็แบ่งไม่แรงครับ หลักพัน ผู้รูปพวกนี้หายากนะ ไม่ค่อยเจอนะพี่ ใช่ ถ้าไปเดินตามถนนสนามนี้ไม่เจอนะครับ แบบนี้จะต้องเจอแบบคนที่เขาเก็บจริงๆ อันนี้ได้ในสายมา ในไทยปู่ทิมมา นี่ แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ รูปหลวงปู่ทิมที่ทันท่านนะครับ เป็นรูปเลย นี่ รูปหลวงปู่ทิมออกวัดป่าประดู่นะครับ ปี 08 นี่คือต้องบอกว่าทันไม่พอนะครับ ยังมีหลังเป็นจานยันอย่างนี้ด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าสวยจัดเลยนะพี่ๆ เดิมๆดี เราเลี่ยมนี่เลี่ยมเดิมนะ เลี่ยมเรื่องอย่างนี้นะครับ นี่ โอ้โห น่าใช้มาก นี่ น่าใช้สุดเลยนะครับพี่ๆ อ่ะ ก็ใครอยากได้ก็รีบทักมาละกัน ไม่แรงครับแบบนี้ พันต้นๆครับ นี่ ไม่แรง ไม่แรง แล้วก็สิงห์หลวงพ่อมุ้ยองค์หนึ่งนะครับ เลี่ยมเดิม นี่ ตัวใหญ่ด้วยนะอันเนี้ย นี่ เลี่ยมเดิมนะครับ หลังยันห้า หลังยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เลี่ยมเดิมแบบนี้เขาเรียกสภาพเดิมๆ ดูง่ายนะ ดูง่ายพร้อมเลี่ยมเดิมนี้นะครับ แล้วก็อันนี้สิงห์มหาอำนาจนะครับ นี่โชคลาภ มหาอำนาจโชคลาภนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ แล้วก็มีนี่ เอาแล้ว เป็นหลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับเหรียญหลวงปู่แพ้ว เป็นพิมพ์เล็กนะเขาเรียกเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะที่มีประสบการณ์มากมายนะครับหลวงปู่แพ้ว นี่ปาวโลนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นเป็นรุ่นสุดท้ายออกวัดลังมั่นนะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันในซองมันเก่าหน่อยนี่ ตัวจริงพระสวยกิ๊บเลย แบบนี้น่าเก็บพี่ๆรุ่นประสบการณ์ของหลวงปู่แพ้วนี่ตอนนี้น่าเก็บสุดแล้ว เพราะว่าพารามมันยังพอจับต้องได้นะครับพี่ๆพวกใบขี้เหล็กพวกรุ่นแรกอะไรพวกนี้เก็บเถอะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเจอกันในไลน์ก็ได้ใครใจร้อนทักมาไม่แรงนะไม่แรง แล้วก็ นี่กุมารทองนะครับหลวงพ่อกวยปี21อันเนี้ยตัวจริงนะเลี่ยมเดิมดูง่ายเลยเลี่ยมเก่าอย่างนี้นะครับ แต่คือมันมองไม่เห็นแล้ว คือน้ำมันเข้าครับน้ำมันเข้า เอาไปเลี่ยมใหม่ได้นะครับไปเลี่ยมใหม่ได้หรือชอบใช้แบบนี้ก็ได้คลาสสิกดี อันนี้ตัวจริงแน่นอนรับประกันให้ เอาไม่แรงเอาพันนิดๆพอนี้แบ่งให้ แบ่งให้ตามสภาพ ไม่แรงไม่แรง เอาแบบพันนิดๆพอ แบ่งไวๆให้ ปกติต้องมี2,500นะเนี่ยต่อสภาพนี้จริงๆก็2,500ได้นะเพราะว่ามันเลี่ยมเดิมดูง่ายนะครับพระก็ไม่ได้แบบชำรุดหรืออะไรนะครับ แค่น้ำเข้า แล้วฝากรอบมันมองนะครับอ่ะก็ใครใจร้อนทักมา แล้วก็มีอันนี้นะครับ นี่พระกริ่งคำข้าวหลวงปู่สวงและหลวงปู่มุนปลุกเสกนะครับ ปู่สวงเสกปู่มุนเสกนะครับ อันนี้แท้ทันดูง่ายเลย รับประกันแท้ให้นะครับ ดูสภาพไปก่อน คือได้มานอนใส่เข้าใส่กรอบอย่างนี้นะพี่ๆได้พระแบบเข้ามาบ้านมานะครับ นี่เฮ้ย เดี๋ยว องค์นี้มันก้นจานปะเนี่ย เพราะผมไม่ได้แกะดูนะ ผมดูหน้าหลังแท้ เพิ่งเห็นนี่เลยเพิ่งเห็นสดๆเลยเนี่ยเพราะว่ามันมีมันมึกไม่รู้ว่าเจ้าของเขียนไว้หรือรอยจานนะเดี๋ยวไว้ผมแกะดู อ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยแกะดูแล้วกันนี่อัดวิดีโอแล้วเร็วๆเลย อ่ะเอาเป็นว่าล่างจานก็ไอ้ก้นจานก็เฟี้ยวเลยอะ เอาเป็นว่าแท้แน่ๆนะครับ แบบนี้อ่ะเอางี้แล้วกันเอาไปลุ้นเอาแล้วกันว่าจานไม่จานนะพี่แต่พระเนี่ยได้แท้และสวยแน่ๆเอาไป900แล้วกัน นี่ พระได้สวยนะครับ ฟอร์มแบบขาวจั๊วเลยฟอร์มสวยเลยนะครับเอาไป900แล้วกันเอาไปลุ้นเอาถ้ามีจานก็1,500ก็ซื้อไม่ได้อ่ะ1,500ก็2,000ก็ซื้อไม่ได้นี่ลงหนังสือไปเปลือยธรรมดาแค่สภาพดีหน่อยก็2,000แล้ว ลงหนังสือปล่อยกันทำไมก่อนนะ อ่ะอันนี้ ปูมุนเสกนะกิ่งคำข้าวผู้ส่วงปูมุนเสกอันนี้ เป็นปิดตานะครับ วัดโคนอนหลังส่องโค้ดแจกกรรมการครับพี่ๆแบบนี้น่าใช้ ฟังดีๆพี่ๆเอาไม่ถึงพัน ส่องโค้ดกรรมการนะจ๊ะเอาไม่ถึงพันใครชอบรีบทักมา ย้ำส่องโค้ดกรรมการนะพี่คือที่ย้ำเพราะว่าหายากครับพี่ๆธรรมดาก็500-600แล้วต่อโค้ดธรรมดาใช่ไหมแต่อันเนี้ยส่องโค้ดกรรมการ นี่อ่ะ นี่นี่นี่ หลวงพ่อกวยเราบ้าง พระร่วง พระร่วงยืนนะครับ อันนี้เนื้อดิน เนื้อดินเลย หรือบางคนก็เรียกเนื้อแหวกม่านเลยนะครับ ถ้าเนื้อโซนเนี่ย เก่าถึงยุค ยุคต้นปี 2500 แน่นอนนะครับ เนื้อดินล้วนๆเลย ปกติจะเจอว่านเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับ แต่พิมพ์ทรงเป๊ะ แต่อันเนี้ยจะเป็นเนื้อดินนะครับ หายาก ก็เดี๋ยวมาจัดให้คืนนี้ แล้วก็ไฮไลท์เลยคืนนี้ พระสันหูคิดท่านบุ่ม ถ้าใครใจร้อนทักมาได้นะพี่ นี่ก็แบ่งไม่แรงนะ พาราตกใจแน่นอน แบบนี้ติดรางวัลที่ 1 แล้วด้วย จะต้องมี 15,000 อยู่แล้วครับ สมัยก่อน 15,000 นี่เช่าไม่ได้เลยนะ พระเปลือยๆก็ตาม หายากมาก ก็นิยมที่สุดแล้วในพระสันนะครับ ใครสนใจองค์ไหนลองทักมาได้ วันนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วย